สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Phusa of Siam ของเรา ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู และอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไม่ให้พลาดคลิปต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ช่องนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อแบ่งปันเพื่ออนุรักษ์สมบัติของชาติ เพื่อไม่ให้ตกเป็นของคนอื่นโดยปราศจากความชอบธรรม โดยเฉพาะเพื่อนข้างบ้านของเรานะคะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องความน่ากลัวของเขมร ที่สอนลูกหลานให้โกหกซ้ำๆ โกหกจนหลอน เรื่องของการเคลมวัฒนธรรมไทย ปัจจุบันเขมรมีความพยายามอย่างมากในการเคลมวัฒนธรรมไทย คนไทยบางคนก็ตื่นตัว บางคนกลับนิ่งเฉย ได้แต่กล่าวว่าความจริงก็คือความจริง แต่พฤติกรรมการเคลมวัฒนธรรมไทยของเขมรฝังรากลึกไปมาก จนเกิดการทะเลาะวิวาทกันระหว่างชาวไทยกับชาวเขมรตามสื่อโซเชียลต่างๆ เรื่องการพยายามเคลมวัฒนธรรมไทย มีมูลพอสังเกตได้ว่า พักหลังนี้รัฐบาลไทยมีความตื่นตัวโดยยื่นยูเนสโกหลายอย่าง อาทิเช่น โขน ชุดไทย มวยไทย สงกรานต์ ในประเทศไทย โบราณสถาน ขณะเดียวกันเขมรก็พยายามยื่นพิพาทขัดขวาง ไม่ให้มีการยื่นยูเนสโกของไทยสำเร็จ พฤติกรรมการเคลม กระบวนการเคลมวัฒนธรรมไทยโดยเขมรทำเป็นขบวนการเรียกว่า I.O. หรือยุทธการทางข้อมูลข่าวสาร พฤติกรรมเปลี่ยนเรื่องโกหกให้เป็นความเชื่อฝังหัว โดยนำรูปที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมไทย แปะธงชาติเขมร แล้วเผยแพร่โพสต์แล้วแชร์ไปเรื่อยๆ ทำซ้ำๆทุกวัน จนเป็น digital footprint การทำคลิปปั่นกระแสโดยอินฟลูเอนเซอร์ คลิปที่ให้ความรู้จากฝั่งเขมรฝั่งเดียว การเขียนบทความ การแปลนิทานไทยโบราณเป็นภาษาเขมร แล้วตั้งชื่ออย่างเขมร จากเดิมว่าเป็นเรื่องโกหก บัดนี้กลายเป็นความเชื่อว่าสิ่งที่โกหกนั้นจะกลายเป็นเรื่องจริง พฤติกรรมลอกเลียนแบบวัฒนธรรมไทย การเลียนแบบคงไม่เป็นปัญหา หากผู้เลียนแบบรับรู้และเผยแพร่ต่อไป ว่ามาจากไทย แต่สิ่งที่เขมรทำกันอยู่ตอนนี้คือ ลอกเลียนแบบแล้วบอกว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ แต่กลับบอกว่าวัฒนธรรมไทยคัดลอกมาจากเขมร ตีตราว่าไทยเป็นโจรขโมยวัฒนธรรมของเขา พฤติกรรมการเคลมวัฒนธรรมไทย ผ่านวิกิพีเดีย การแก้ไขวิกิพีเดียโดยเฉพาะบทความภาษาอังกฤษพบว่าเขมรทำเป็นขบวนการ ทั้งลบข้อความที่เกี่ยวข้องว่าเป็นของไทย และไปแก้ข้อความว่าเป็นของเขมร แล้วสร้างแทรกการอ้างอิงหนังสือเขมร พร้อมแทรกคำศัพท์เขมรไว้ ตามบทความต่างๆ ซึ่ง ปกตินักเขียนวิกิ จะไม่ลบบทความ ถ้าไม่มีข้อมูลอ้างอิงเพียงพอ เว้นแต่บทความนั้นมีผู้เชี่ยวชาญดูแลอยู่ และผู้เชี่ยวชาญ ต้องตรวจสอบความถูกต้องสม่ำเสมอ แต่บทความมีจำนวนมากที่ผู้เชี่ยวชาญดูแลไม่ทั่วถึง จึงเป็นช่องโหว่ร้ายแรงที่เขมรอาศัยเข้าไปบิดเบือนบทความ ขณะเดียวกันคนไทยมักชอบพูดว่า วิกิพีเดียใครๆก็เข้าไปแก้ไขได้ไม่น่าเชื่อถือ แต่ความประมาทอย่างหนึ่งคือวิกิพีเดียเป็นแหล่งข้อมูลเริ่มต้นชั้นแรกๆ ที่เข้าถึงได้ง่าย ไม่ใช่ทุกคนที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริง ประกอบกับแต่ละคนต่างมีความรู้ไม่เท่ากัน จึงอาจหลงเชื่อไปก่อนว่าสิ่งที่วิกิพีเดีย เขียนไว้อาจเป็นจริงหรือมีมูลเหตุก็ได้ บทความวิกิพีเดียเรื่องเดียวกันมีได้หลายภาษา บทความวิกิพีเดียแต่ละภาษา แม้เรื่องเดียวกันก็เขียนไม่เหมือนกัน ยิ่งเป็นบทความวิกิพีเดียภาษาเขมรแล้ว อะไรที่ว่าเป็นของไทยจะถูกแก้ไขเป็นของเขมร จนอาจลุกลามไปถึงบทความภาษาอื่นๆด้วย พฤติกรรมการอยากมีวัฒนธรรมร่วม ปฏิเสธไม่ได้ว่าดินแดนไทย และเขมรมีการเคลื่อนย้ายไปมาของวัฒนธรรม ซึ่งพัวพันกันอยู่ ยากจะแยกออกจากกันได้ แต่วัฒนธรรมไทยบางอย่าง มีวิวัฒนาการจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทย และวัฒนธรรมไทยบางอย่างมีชื่อเสียงอย่างมาก จึงเคลมเป็นของตนเองได้ยาก เขมรจึงอาศัยช่องทางหนึ่ง เรียกว่าวัฒนธรรมร่วม หรือพหุวัฒนธรรม ซึ่งสารตั้งต้นวัฒนธรรมอาจมาจากแหล่งเดียวกัน แต่ปลายทางวัฒนธรรมล้วนมีวิวัฒนาการจนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เฉพาะท้องถิ่นเช่น กรณีประเพณีสงกรานต์อาจเป็นพหุวัฒนธรรมในแง่ของประเพณี แต่คำเรียกชื่อไม่เหมือนกัน และมีจารีตประเพณีไม่เหมือนกัน ขณะที่เขมรพยายามขอเป็นวัฒนธรรมร่วมโดยใช้คำว่า สงกรานต์กัมพูชา แทนคำว่าโจทรัมทำไม เหมือนอย่างไทย เพื่อหวังผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและชื่อเสียง แต่พฤติกรรมเขมรในโลกออนไลน์กำลังพยายามบอกว่าสงกรานต์เป็นภาษาเขมร และมีต้นกำเนิดมาจากเขมร เป็นคำสันสกฤตไม่ใช่ภาษาไทยเป็นต้น แม้คำสงกรานต์เป็นภาษาไทยตรงตามหลักภาษาไทยก็ตาม การมีส่วนร่วมของนักการเมืองนักวิชาการ การเคลมวัฒนธรรมไทยมีความรุนแรงมากน้อยส่วนหนึ่งก็มาจากนักการเมือง นักวิชาการ พัวพันทั้งเรื่องผลประโยชน์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย การที่กลุ่มคนเหล่านี้ออกมาชี้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่วัฒนธรรมไทย สิ่งนั้นมาจากเขมรมาจากอินเดียทั้งๆที่สารตั้งต้นอาจเหมือนกัน แต่วัฒนธรรมไทยหลายอย่างถูกปรับปรุงจนเป็นอัตลักษณ์แบบไทยที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่โบราณกาล หรือการแสดงทัศนะในเชิงโบราณคดี ภายใต้องค์ความรู้ของตนต่อผู้คนจำนวนมากล้วนมีผลต่อการเคลมวัฒนธรรมไทยในขณะนี้ อาจเป็นการสุมไฟให้การเคลมวัฒนธรรมมีความรุนแรงมากขึ้น การด้อยค่าของชาวไทย หนึ่งในกระบวนการเคลมวัฒนธรรมไทยที่น่ารังเกียจที่สุด คือสร้างรอยร้าวความสัมพันธ์ของคนไทยต่อเขมร เกิดการด่าทอ ว่าโจรสยามขโมยวัฒนธรรมเขมร ขณะเดียวกันกลุ่มชาวไทยที่ตระหนักและหวงแหนวัฒนธรรมของไทย ก็ต้องออกมาปรามกลับด้วยการตั้งกลุ่มกันเอง คอยอธิบายสิ่งที่เขมรบิดเบือนจากความจริง รวมทั้งการต่อต้านด้วยการด่าทอกลับ บ้างขุดคุ้ยหลักฐานมาต่อสู้ทว่าเขมรจะยอมจำนนต่อหลักฐานหรือเปล่ากลับกล่าวหาว่าหลักฐานเหล่านั้นเป็นของปลอม โดยส่วนตัวเห็นว่าการกระทำของเขมร และการพยายามเคลมวัฒนธรรมไทยเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวล ขอบคุณบทความจากสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์ พบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ